โอ้ อันนี้เพดานไอ้เนาะ
เพดานนี่
โดย
เพดานเฮือนพี่น้อง
<laughs> เพดาน เก็บ ได้บ่บ่เชียง
ได้
โดย
ไปแล้วลงพี่แล้ว
โดย
ไปเจ้ายางก่อน
ทางนี้บ่
โดย
ลงนี่แหละ
โดย
พอแล้วจับดุมพุ่นแล้ววะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดหรอกประตูประมาณได้อยู่30โลเนาะ30โล
แต่ว่ามันใหญ่มันยากตัวนี้
เอาพี่น้องเนาะ อย่างนี้บาทนี่ เห็นแล้วว่าบนโค้งเห็นแล้วพี่น้องเลย ปรับ ทางขึ้นบ่นี่ว่านี่ได้นี่เนาะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเนาะกลับเข้ามาอีกรอบหนึงนะพี่น้องเด้อมาแต่ ล่างรถเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กลับเข้ามาโดยเห็นเพิ่น ปรับหน้าดินหน้าทางอยู่ โอ้เอาคืออยู่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่า มันรถใหญ่นี่ขึ้นไปบ่ได้เนาะ เนาะเอา ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ปรับ โอ้ ลมแท้นี่ โอ้ ปรับใหม่เลยเนาะ โอ้
เจ้าเฮ้ยกดป๊บมา
เนาะเอาถอยก่อนได้ประธานเลย เอามา โอ้ เปิด เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเลย
มันเนินแล้วไง
ชันหลายมันก็บ่คักนะ
ปรับให้มันเนินลงสิบ่นี่
แม่น ให้มันเนินนะบ่เชียง
โอ้ เอาใช้แล้วแหละ
ยังอยู่หรอกครับ
ว่าติแล้ว
ว่าคำเป็นไปได้นี่ก็เนาะ
สบายดีเด้อ
โดยเอาเนาะทางว่าบุญคง
โดย
โอ้เดี๋ยวอันจัดการบริหารเองเลยเนาะ
โดยแบบว่ารถขึ้นมาได้แบบเอาแห่ทรายมันยังก็ยากอะไร
แม่มันลำบากเนาะ
โดย
ลำบากแฮงพี่น้อง
เฮากับแบบว่า
เออ
พอได้แน่กะเงินยังมีอยู่กับเฮาก็ปรับเองหั้นนะแบบว่า
แค่น้อยๆแล้วเนาะนี่เนาะ
ถ้า โดยถ้าแต่ทีมงานนะกับเพิ่นก็คือว่าแล้วค่าเวียกมันยัง
แม่นแล้วคันว่าเอามีเนี่ยเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะ
โดยแม่นแหละเพื่อนแบบว่าเฮาก็เฮ็ดนะโดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะ ลงมือด้วยตัวเองเฮาปรับเอาเองแท้เนาะ
โดย
อัน
นี่สบายเองแบบเวลารถอันนั้น
เท่าไรก็รถจ้างเพิ่นมา
200,000
200,000
โดยจ้างเพิ่นกิน้น้ำกินในนะบอกเพิ่น
โอ 200,000 เพิ่นก็ยังมาเฮ็ดให้อยู่เนาะ
โดย
ธรรมดาอยู่สายพี่น้องเอ้ย
แบบว่าเพิ่นกายมาเฮ็ดเวียกละเอาควักมาเลยนะแบบให้ทูนิดนึงทางนี้ เพิ่นว่าสิเอาเท่าใดหั้นนะเพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าเจ้าสิให้เท่าใดเฮาว่าบ่ได้เพิ่นว่า
เออ
<laughs> ว่าเอาให้กินน้ำกินใน200,000อะไรเฮ็ดหั้นนะ
เออรถฟอร์ดในบ้านบ่นี่นะ
แม่นแม่น
อยู่ในบ้านนี่บ่
อยู่บ้าน โดย แบบว่าเราคนมาแต่ไกลเราเช่าแถวบ้านเฮานี่นะ
แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่แถวนี้เนาะ
โดยแม่นแหละ
เอาเนาะ เวลารถใหญ่ขึ้นมามันก็ยากเนาะ
โดยอันนี้สบายแล้วนี่
มันให้มันชันแน่จังน้อยเนาะ
โดย
โอ้ลมหูกุด ลองเบิ่งเนาะลองปรับเบิ่งเนาะ
โดย
หากก็เริ่มนี่บ่
โดย หากก็เริ่มคือกันแล้วนี่ ได้แล้วช่างนี่เอาแปลงอีกตัวนี้โดย
ได้แล้วนี่ก็เนาะ อันนี้เอาหมกจกนี่มาแปลงนี่
เอาจกอีกเอาแปลงอีกตัวนี้
หมกจกมาแปลงนี่นิดนึงก็ได้นี่
แบบว่ารถมันจ่อโพดกับเพื่อน นี่ ได้ถึกเพิ่นเหยียบหน่อยหนึ่งตัวนี้แตก
ฮะ ไหน อ๋อนี่บ่
เรา
โอ้ถอยได้เนาะ
โดยเราบ่ทันมันบ่ได้แห้งปานใด
อ๋อ แตกหน่อยนึงเนาะ
มัน โดยยามันละ
อย่าได้หน่อยเดียวน้องดอก
โดย
ปั๊บเอา
หดน้ำเลยมันแน่นบัดนี้
แม่น
เอาน้ำหดแล้วมันแน่น
นำมาหดเอา มาทางหน่อยนึงเนาะ
โดย
ทางเคลียร์ตรงนี้ได้อยู่
เอ๊ะขึ้นมาทางนี้
เนาะ เอามาห่มพี่ก่อนก็ได้เนาะ
โดย
มีลูกอ่อนแล้วบัดนี้เนาะ เอาน้องแล้วบัดนี้
โอเคแล้ว
มาแล้วบ่ ฮอดใช้น่ะ
อาเซโนแล้ว
สิโน เดี๋ยวนี้ บ่ายโมง ยันประมาณ5 โมงแดงพุทธนี่เนาะ
พูดแล้วบ่เสียงไง เอาสบายดีเด้อ
โอ้ย เอาน้องนอนก่อนเนาะ เอาได้เนาะ กินข้าวกินน้ำจังพ่อกันตอนแรงเนาะทางลุง มาเบิ่งทางนี้ก่อน
เอา แล้วโอเคแล้วสำนี่ได้แล้วเอาแป้งอีกตัวนี้
200,000 กีบพี่น้อยเนาะปรับหน้าดิน
โดย
ก็ เฮ็ดงานก็ย่านรถอยู่ในทางเด้
โอเคได้นะ
มันห้อยมาไล่มันฮึกรถอยู่ในทางย่าน
ขอบใจละลายเด้อ
ใจเข้าใจกัน
เลย
โดยขอบใจ ให้กินน้ำกินในแล้ว <laughs> คืออาย
ไปเวียกต่อว่าวันนี้
คือโดยคืออายเว้าแล้วเขาเว้าไล่ก็บ่ได้นะมันเฮาก็คือเดียวให้กินน้ำกินในแล้ว
เอาอันนั้นนุกเอาควัดเอา
โดย
มันเฮ็ดยากมัน
โต บ่งามนี่เขาเอาอันนั้นอีกนะ
เอาจกมาปรับเอาซะเนาะ
โดย แต่มันจ่อกับเพื่อนนะรถเพิ่นไปบ่ได้
แม่นอะไร จกมาขี้เอา
นี่ได้อยู่นี่
โอเคอยู่บัดนี้เนาะ
โดย คือตอนนั้นพอจะงึ่งแบบนี้อยู่
มันชันเนี่ยมัน
<laughs> โดย
รถเนาะ แต่ว่าดินมันไม่อยากแน่นเนาะ
โดยแม่นแหละดินทราย
ดินทรายได้พี่น้องเอ้ยมันอยากแบบเนิบๆแน่นจักหน่อยดินถมใหม่
เอาจกอีกแปลง
แม่นแล้ว เนาะเอา เป็นจังไดเนาะพร้อมแล้วบ่อันไปเอาตู้เย็นมา
โดยพร้อมแล้วนะ
ห่วยไปได้ซะเนาะคันว่าพร้อมแล้วก็ลุยแล้วได้
โดย
โอ้
<laughs> เลย
ยคืออีบ่อันนี้
นะถึงว่าได้
อุ้มลูก
เลย
บ่เสียง
อุ้มหยังไปแล้วบาดนี้
อ้าว ลุงบ่นะฮะ
จับแล้วมันสั่นแล้วค่อยก็ได้ สิบ่
ก็เราก็บ่ให้เนาะ
แม่นแบบนี้
ลืมเลยได้ เออใช่ใหญ่เลยลืมแล้วก็เลยเอารูปไว้ก่อนฝึกไว้ก่อนจักหน่อย
แบบนี้
ตึงตึงตึงบ่เว้ย
โอ้สองคอนพุ่นเด้นี่
บ่
สองคอนพุ่นนี่สอง
สองคนบ่
นี่พี่น้องสองคอนเด้นี่
ได้ปัวซอง
อ่าน
แม่นแหละ
จะได้ผัวสองคนบ่
สบายดีเด้อเด้อ
โอ้ยถึกใจได้กับอยู่ในนี่เนาะ โอ้ยมันได้องศามันบ่ ฮะ
เอาลมเย็นเด้เนาะ
เออมันได้องศามันนะตามเบิ่งนี่เนาะ
แต่ว่าจะเอลองมัน
ลม
จัก
ปัวเลย
อากาศมันก็ลมเย็นแน่วะเนาะ
ตีตลอดคอยอยู่แนวคอย ตีแต่นาคอย ตีแกมคอยเห็นแกมคอย เบก
<laughs> ใช้อันแม่เจ้าไปใช้ซะ
แม่นึกเข้าเพื่อน
เออ
เพิ่นนึ่งข้าวถ่าบ่
ว่าสิ ไปเอาตู้เย็นเราว่ะ
บ่ ตู้เย็นอยู่ใช่เหรอ
ตู้เย็นอยู่เฮือนพุ่น
ตู้เย็นไหมนะ
มาใส่อยู่นี่โดย
สิโจมมาพี่บ่
โดยเอาไว้อยู่นี่แหละ
โจมแล้วจะไปได้ช่วยกันนี่ได้
ช่วยกันนั่นแหละ
<laughs> โดย
เนาะไผเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เนาะ
ได้อยู่ดอกไป
ตู้เย็นเด้อ
ก็คือเมื่อวานนี้ก็เห็นอันช่างไฟมาบ่
ได้พี่น้อง
โดยแม่นแหละ
เพิ่นมาเอาหยังน่ะ
อ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
เพิ่นมาเอาเงินนี่แหละ
อ๋อเงินต้องไปชำระเอาตัวนี้ก่อนแน่เนาะมอเตอร์เนาะ
โดย โดยแม่นแหละโดย
ว่าเราต้องจ่ายเงินก่อนตัวนี้นี่
ลุยอยู่เนาะ อ่ะโอเคบาดนี้บ่ต้นก็เฮ้ย
อืม
อุ้ยหอมไม่ดี
รูปลนละเอาหอมไปกินนู่นแหละเฮ้ย
อืม
เนาะยากอีหยัง
เพิ่นว่าคันแบบว่าคันเฮือนผู้อื่นนี่เพิ่นเอาก่อนได้
แนวใดบ่มึงก็
เพิ่นแบบ ว่าใช้แล้วแล้วก็เอาเลยเงิน
เงินนะ
โดย
แต่อัน
แต่เฮือนเฮาเราว่าเฮาเชื่อใจอยู่เจ้าฮะเรา อันนั้นเอาแต่
สร้างก็เชื่อใจอยู่
มื้อใดก็ได้เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นติดตามอยู่เด้
โดย
เพิ่นเบิ่งอยู่เด้เนาะ
ว่าทางเขตไฟนับตั้งแต่ลงเห็นลงมาแม่นตั้งแต่บ้านดงลงมานี่เราคุมเบิดแถวนี้นะ
โดย โดยแม่นแหละลาวหมดแหละ
เราเป็นคนเอาไฟเข้าคนเดียวคุมเบิดทิพเลย
ตักอยู่
อืม เอาไปเอาตู้เย็นนะบัดนี้ไปนะเอาไปหามตู้เย็นอยู่นี่
ไปเนาะ
ให้
ตู้เย็น
น้าบ่าวกินข้าวกินน้ำ
ฮะ
กินข้าวกินน้ำก่อน
นั่งกินเพอมาแล้วว่าบนโค้งเมื่อกี้นี่
โดย
กินเพอมาแล้วกินอีกอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โดย เฮากินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
ไปซะเนาะนี่ได้เฮาไปเอาเลยบ่
ฮะ
โดย
ไปเอาตู้เย็นนะบ่ไป
ไปเอานั่นแหละไปคำว่านั่นน่ะ
โดย
อายุจะโลไง
เอา
เนาะให้เพิ่น
ไอ้บ้าจู
ทีละเพิ่นนั่นเค้กอันนั้นก่อน ก่อนพี่น้องเนาะ
เบิ่งเด้ออัน ลมสาดมันใหญ่ช่ำพัดปิวรถหน่วยหาน้องบ่เห็นได้ปิวพุดได้
<laughs>
น้อยเพราะว่าปิวลงลองน้ำ
เออ โอ้เนาะ
ลมแห้ง
ลมมันแห้งช่ำเนาะ
เตรียมแล้วบ่สถานที่หม่องสิว่างน่ะไว้เจอได้มุมใด
<laughs> ยังก็
อันนั้นแหละ
วางตู้เย็นบ่
แม่นอยู่นั่นแหละ
โดยอยู่หั่นล่ะ เตรียมแล้ว
ข้างมองอัน
เอาฉลาดได้กินเบอร์จะเด้อ
ข้างมองอันปลั๊กไฟหั่นน่ะเนาะ
โดย
โอเคครับ โอ้นี่เด้เนาะ ลงอยู่นี่เนาะ
โดย โดย
แต่ว่ายังบ่ทันได้มีอันนี้เนาะ
ยังบ่มีกองเตอร์ กองเตอร์มอง
โอ้ ตู้ตากเสื้อเนาะมามื้อเช้านี่ซักเสื้อ
โดย
ตากแล้วบัดนี้ ตากบ่คือเก็บ
ไปพุ่นแล้วครับตู้ก็เป็นตู้ได้แต่ว่าผม
<laughs>
ได้
ມີແຕ່ເອົານ້ຳແຕ່ເຮືອນເຮົາໄປກິນຢູ່ນີ້ເອງນະ. ໂດຍ.
ໃສ່ຕູ້ເຢັນລາວຫັ້ນແຫຼະ.
ຕູ້ເຢັນຕົວນັ້ນ ໂອ້ <laughs> ຢ້ານມັນຊັອດເພິ່ນຫັ້ນລະ.
ມັນຊັອດແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ໄປເຮັດໄດ້ ບອກລາວໄດ້.
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໃຫ້ໃຊ້.
ຢ່າເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ມາຍາກໄດ໋.
ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ລາວໃຊ້ໄດ໋ ຜູ້ເຖົ້າເນາະ.
ຕູ້ເຢັນດົນແລ້ວເຮົາວ່າ. ອອກກ່ອນນຳເຮີ້ຍ ເຮົາຊິຫາມຕູ້ເຢັນໄປເພິ່ນ.
ຂ້ອຍກຳລັງ
ໂອ້ ໂທ້
ເອົານຳເຂົ້າຢູ່ນີ້.
ເອົານຳເຂົ້າບໍ່?
ເອົາ ທາງນ້ອງດາວເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ເນາະ ເກັບນ້ຳອອກເນາະ. ຍ້າຍໄປພຸ້ນແລ້ວ ບັດນີ້ຢູ່ເຮືອນໃໝ່.
ໂດຍ.
ໃສ່ກະສອບກໍໄດ້. ປະຕູບໍ່ໃຊ້ເດີ ຕົວນັ້ນເດີ ອັນຕະລາຍເດ້ ເຈົ້າຈະໄປດຶງມາໃຊ້ໄດ້.
ຕູ້ເຢັນເກົ່າຫັ້ນບໍ່?
ຕູ້ເຢັນເກົ່າຫັ້ນ ແຕ່ເຈາະຖ້ອຍເພິ່ນເນາະ.
ໄຟຊັອດໄດ້ນັ້ນນະ.
ນີ້ເປັນຄົນເຖົ້າຊັ້ນເນາະ.
ຢາກກະພຸ້ນແຫຼະ ເອົາມືຍ່າງ ເອົາມືຢູ່ເຮືອນລູກເຕົ້າພຸ້ນລະ ນ້ຳເຢັນກະ ບໍ່ ยันว่าບອກລາວແນ່ເນາະ.
ໂດຍ ບອກແລ້ວ.
ວ່າຈະລ້າງກ່ອນ.
ຕົວໃດລ້າງກ່ອນ. ໄປຮອດເຮືອນເຮົາກ່ອນຈຶ່ງລ້າງອີກ.
ລ້າງຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້.
ລ້າງຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້.
ເອົາເນາະ ໂອ້ ອັນນີ້ເພດານອັນນີ້ເນາະ.
ເພດານເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ເພດານເຮືອນພີ່ນ້ອງ.
ເພດານ ເກັບ
ແມ່ນບໍ່ຕູ້?
ຕັດເພດານເນາະ.
ປຽກໝົດເວລາຝົນຕົກ.
ແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ອີ່ຫຼີມື້ນີ້.
ໂອ້
ຮະ ແຕ່ງຕົວຫຼໍ່ພິເສດອີ່ຫຼີ
ເອົາ
ເນາະ.
ເອົາເສື້ອ
ໝູນໆ ເອົາມາ.
ອັນນິບໃນພັນ
ເອີ
ອັນ 10 ນາທີແນ່ນະຕູ້. ຊີວິດ ໂອ້ ທາງແມ່ນແທ້ອັນນີ້
ນິບໃນຄັກຢູ່ຕິ.
ນິບໃນຢ່າງດີ ຫຼືຜູ້ 10 ບາດນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີ
ເອົາຕົວຮອງມາພຸ້ນກໍໄດ້.
ແຕ່ງຕົວໄດ້ເນາະ.
ຖືໄປພຸ້ນລະ.
ເຮັດຕົວຫຼໍ່ໄວ້ເດີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມເຄື່ອນຍ້າຍກ່ອນບາດນີ້.
ໃຊ້ເຮົາ
ເຮັດໄດ້
ນີ້ເດ້ ເຈົ້າຊິໂຈມບໍ່ ຫຼືວ່າຂ້ອຍໂຈມ?
ມາ ເຈົ້າກໍໄດ້ ມາ ຂ້ອຍຊິຈັບໃຫ້.
ອ່ະ
ໂອເຄ
ໂຈມໄດ້ບໍ່ລູກ?
ໄດ້.
ເອົາລົງລາຍນີ້ເດີ.
ໂດຍ ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ຊຽງ?
ໄດ້.
ໂດຍ.
ໄປ ແລ້ວລົງພີ້ລະ.
ໂດຍ.
ໄປເຈົ້າຍ່າງກ່ອນ.
ທາງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ທາງນັ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ທາງນັ້ນ
ບໍ່?
ລົງນີ້ແຫຼະ ເອົາຕົວຮອງມາແລ້ວ ຕາມຫຼັງມາເດີ. ໃຄຢູ່ ມັນບໍ່ແມ່ນຕູ້ເຢັນສອງຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຕູ້ເຢັນຊັ້ນດຽວນີ້ ຄັນວ່າຕູ້ເຢັນສອງຊັ້ນນີ້ ໂອ້ຍ ມັນກໍຈະຂະມັງຢູ່ເດ້.
เบิ่งเด้อเด้อ
เอาเด้อบ่เสียงเอาอันนั้นลงก็เด้อ
เบิ่งเด้ ตั้งไว้ก่อนได้เลยฮะ
ปรุงก่อนใจเย็นๆโอ้ขึ้นไปแล้วจังทำความสะอาดเนาะ
โดย
นี่แต่ว่าโจมมันนั่นน่ะออกบันไดนะ
ตัวนี้ปะ
แม่นมันจังยันว่าจังยกง่ายเฮาอ่ะ
แม่น
โชว์หมดรถ
โดย
เอาสูบรถ
ปึ๊บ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 
กองไว้เด้อ
ปงก่อนเด้อ
ตั้งไว้ก่อนก็ได้
โดย
ตั้ง
ตั้งก่อน
ใช่
เอาเด้อ
บ่
โดยทั้งละ
โจมออกแต่บันไดมาบัดจะลง
<laughs>
แวงนั่นน่ะ
อ่ะ
ปั๊บรถตรงนี้
ใช่
เกิบก่อนเด้อ
ยุออกก่อนเอาบันไดมาพี่
โดย
มา เอาปรุงก่อน ไอ้ดอกมันบ่แม่นสองชั้นเนาะ เอา
เอาไม่ใช่
เอาพูดบ่ใช่
<laughs>
โอ้ย
ไกล
เบิ่งจะพา เอา
ฮะ แบกเลยบ่
โอ้บ่ได้แบกได้ไรตู้เย็น
บ่กันเชือกมัดออกนั่นได้ได้
แม่นคันอองได้
เชือกมัด เอาแพตะโลมามัดเคียน
พอเด้อ
อองได้อยู่
เดี๋ยวได้เลิกผมฉีกบ่เงี้ยหรอ
โดย
พอแล้วจับดุมพุ่นแล้ววะ
บ่ฮอ
บ่ฮอดหรอกประตูประมาณ ได้อยู่30โลเนาะ30โล
แต่ว่ามันใหญ่มันยากตัวนี้
ทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวขึ้น
ลุมไปแล้วงามๆหมดแล้วจึงขึ้นไป
นะ ทุกอย่างต้องงามเนาะ
เราต้องไหม้เบิดได้
ไม่เบิดเนาะ
โอ้ยมือขึ้นเฮือนนี่ให้บ้าบุญคงพ่อนเกี่ยวกันนี่เด้อ
บ่ยากเลย
เปิดเพลงแล้วก็พ่อนเกี่ยวให้พี่น้องเพิ่น เบิ่งแน่เนาะ พ่อนแบบลาวๆเฮานี่แหละ สารวันเตี้ยลงแล้วก็เตี้ยขึ้นเตี้ยลง โอ้
ย
จะกินบ่ได้เลย
มันเป็นอะไรนาง
เฮ้ย
ก็รถบ่จ้ะ
ใช่
รถแล้ว
เอา
มันแข็งบ่
อึด
บ่เด้อ
เพิ่นลวกบ่นั่นบ่
อึด
ลวกมุ่น
เอาทำความสะอาดป่านนี้
นี่แต่ทำความสะอาดเท่านั้นแหละ
โดย
นี่แหละ อู้หยัง
คุยรถ
กองหยังนี่
ยาไอ้นาง
ปล่อยมันละลายก่อน
ปล่อยละลายก่อนก็ได้เนาะ
แม่น
เราจังทำความสะอาดอันในตัวนั้นเลย
แม่น
ตัวที่ว่าน้ำก้อนอยู่ในนี่
ก่อน ติดเปิด
พอดีได้อันน่ะเอาทำความสะอาดแล้วแล้วก็ประมาณ1ชั่วโมงเราจังเสียบปลั๊กเนาะ
แพ้เลยใช่มัน โดย
พอเฮาย่อแล้วมันเคลื่อนเนาะ
โดย
พอดีละ
โดย
ระวังทำความสะอาด ตักน้ำมาบาดนี่เนาะ
โดย
เสร็จทำความสะอาด
ขอบใจเด้อบ่าวเชียง
โดยเป็นหยังครับ
ใจเด้อบ่าวตูนเด้อ
โดย
ที่ซอยยกยอขอบใจหลายๆ
เนาะเอา บ่แล้วก็ถามพ่อก็เข้าซื้อมือขึ้นเฮือนนี่สิเฮ็ดหยังเซอร์ไพรส์พี่น้อง ถามทางน้องชายนี่เพิ่นมีอยู่เพิ่นว่านะ
มีอยู่ในใจล่ะ
มีเซอร์ไพรส์อยู่
โอ้
ถามทางผู้เป็นพ่อเพิ่นได้บาดนี่
อ่า
สบาย
ฮะ
สบายอ่ะ
ยังบอกบ่ได้นะนี่กะ
<laughs> ยังบอกมีแนว ยังมาจักนี่เนาะ
มันมีอยู่นี่เบิ่งคักแล้ว
อ่ะ
มันมีอยู่
จะหาชื่อชินควายนี่แหละ กิน
มีหยังนะ
ชินควาย
ก็บ่กินสัตว์ใหญ่
บ่ซื้อซีนมันไหนซื้อซีนอยู่ตลาด
ก็บ่กินคือเก่า
จิตมันบ่
บ่กินก็บ่กินสัตว์ใหญ่เป็นงัวได้อยู่
บ่กินบ่ มีอยู่ มีอยู่สะไพ เป็ดนี่แหละ
บ่แม่นเซอร์ไพรส์พี่น้องนะให้เพิ่นเบิ่งนี่ได้
อืม
โดย
มีหยังหั้นนะ
มี
เออมี
หยังแน่ติ
แบบโชว์พิเศษบ่หรือว่า อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
โดย
หอมแก้มเมียแล้ว
เออ
หอมแก้มเมียโอ้
เนาะ
เอามาเช็ดแล้วเนาะ
มีแต่ว่าทำความสะอาดตัวนั้นก่อน แต่ว่าตัวนั้นจะไปแงะจะไปงัดมันเด้อเด้อ
นี่แหละ ให้มันละลาย
โดย
ละลายเองมันเด้อ
เองตัวนี้
โดย
เออมัน
เดี๋ยวมันมีปุ่มละลายอยู่นี่นะ
ยา
โดย
เดี๋ยวมันสิใช้งานบ่ได้
ให้มันละลายผ้าเช็ดแห้งๆแล้วก็จัง
นั่นแหละ
พอดีแล้วเพื่อนะแม่บ่ให้มันเคลื่อนเนาะกินนี่ให้มันอยู่โตแล้วจังยกขึ้นไป
โดย
ทางลุงนั่นยัน ค่ำพุ่นนี่เนาะมื้อนี้
อายุ
พุ่นแหละเบิ่ง
มือ ประมาณตอนแรกนี่แหละ
เพราะว่าเช็คบินกินนี่ยัง
เดี๋ยวนี้ฮอตใช่แหละเชโน่บ่
ถามยี่นี่ว่าซิโน
ฮอตเชโน่มัน 4-5 โมงนี่แหละเพิ่นมา
4-5 โมงพุ่นละเนาะค่ำพุ่นละ
โดย
ว่ากันจังจะเข้ามาใหม่เฮาเนาะ
ประมาณนั้นแหละ แม่นแม่นดีแล้ว
โดย
ไปทางพุ่นก่อนบัดนี้เนาะ
เบิ่งงานเบิ่งการนำคนนำ
โดย
จังว่ากัน
เดี๋ยวจะมาใหม่
โดย
โอเคเนาะอ่ะมา
ดี
โดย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 
กินข้าวกินน้ำนำกันเลยเห็น
นะ
มันเพิ่นมาเด้
ตอนแรงซะ
เออเร่งๆนะ
เฮา อันน่ะ
ก็ได้
เอาตอนแรงซะรอลุงจะมา
อันนั้นแหละตอนแรกนั่นแหละว่ากินข้าวกินน้ำนำกันเฮากินนอคมนอยังนี่แหละเพิ่นน่ะมานะ
เลย นอขมนอ โอ้คักแล้วนี่ได้นอขมนอแคน
โดย
แซ่บเลยของกินหายากครับ
ตัวใดเป็นหยัง
เอาแช่ไว้เนาะแช่คัดหั่นแหละ ตั้งไว้ อยู่แล้วให้มันแห้งก็ตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้เด้อ
โดยโดย
ว่ามันน้ำยามันเคลื่อนที่แล้วก็จังโจมขึ้นเนาะ
ตอนแรงเพิ่นแหละ โดย
แข็งแล้วพี่น้องไอ้กาเกียมเนาะ
เดี๋ยวมาชื่อใหม่ไหม
<laughs>
จัดเลยจัดเลย ยากนี่ก็ได้ บ่ตีเลยเนาะ เราเลือกเปื่อยพ้นติ ใส่แล้ว
ประตูอันใส่เสื้อใหม่บ่ว่านี่บ่น่ะ
คักอีหลีชุดแล้วน่ะ
โอ้ย
น่าเยอะไปให้นะ
แม่นบ่
บ่ใส่เพราะว่าลืม
บ่พวกเยอะไปให้นะ
อันว่าบ่เชียงให้อันทางน้องลาเมื่อวานนี่บ่
แม่นแท้
โอ้พอดีเลยเจ้าก็เนาะ
แม่
อ๋อ
กินบ่ได้
เอาคันใส่คันมีตู้ใส่อีกตัวหนึงยังเข้ากันเด้เนาะขึ้นเฮือนใหม่นี่
โอ้ไวเอ้ยเปื้อนๆในไวเอ้ย
งามไหมเนาะ
เก็บขี้เหงื่อ อ้าวเก็บขี้เหงื่ออ้าว
โอ้ปิดละ
เออ
ปิดแล้วปิดแล้วหาไม้มาเต็ง
เออ โอ้โห
เอาลมเนาะ
ลมแห้งเลยแหละ
ระวังเด้อหาเด้อคนน้อยปิวได้ เต็งสาดไว้แน่
ว่าไอ้ไป
ลมแห้งไหน
เอาไว้ใส่มันกรู้ไอ้มันกยาเรงค่ะ
ช่วงแรงๆเนาะประมาณ 3-4
สบายแบบว่ารถ เพิ่นมาส่งบอกไม่ยังนี่ก็สบายนะขึ้นฮอดเทิงนี่เลยฮะ
แม่นี่ก็เจ้าถอยขึ้นมานะเพิ่นเลี้ยงอยู่หน้าบ้านนี่ก็ได้ก็ยังไค
โดย โดยแม่นแหละ
ดีแล้วปรับแล้วเนาะ
โดย
ปรับเองน่ะดีแล้วนะเนาะ
อันนี้ มีแต่ว่าอยู่ลุ่มพุ่นแหละ ก็เฮาก็เห็นคือกันขึ้นบ่ได้นะ บ่แม่นเพิ่นบ่อยากเอาขึ้น
คันว่าอยู่ลุ่มพุ่นเฮาก็สิย่างไกลอีกเนาะ
โดย
ดีแล้วให้เพิ่นปรับขึ้นมานี่รถขึ้นมาจอดเทิงนี่เลี้ยงไว้นี่ดินบล็อกนี่จัง
โดย
ไปซะเนาะมื้อแลงพบพ้อกันเนาะ
โดย
ต้อนรับทางลุงเราพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะมาเบิดครอบครัวซ้ำมื้อนี้ก็
อ่า
เป็นจังไดเนาะ
โอ้ลมแฮงอีหลีบ่เสียง
ไปเด้อซะเด้อบ่เชียงเดินทางก่อนซะเด้อ
โดยขอบใจละลายเด้อบ่เสียงเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ย เอาเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ พุ่นละนั่นก็รอให้มันแห้งๆคักๆจังโจมขึ้น
จะหลายๆเด้อ
เอามื้อแลงพ้อกันเฮาเนาะ โอ้
ลมมาดิ
ลมเนาะ คือแล้วนี่เนาะไปเนาะ เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องไปต่ออีกก่อน อันนี้ก็ถือว่าเรา เห็นความสำคัญเนาะเวลารถล่างมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาบ่ได้พี่น้องเนาะ ก็ยกตัวอย่างก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเนาะก็สิรอแต่ทางเฮาบริหารหรือว่าทางผู้ใหญ่เนาะอันนี้เฮามีส่วนใดส่วนหนึ่ง ซอยได้ก็ซอยกันไปเพราะว่ามันเป็นหน้าบ้านเนาะเขตสถานที่เฮือนซ่านนี่แหละดีแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ไปเนาะคลิปนี้ขอตัวเดินทางไปต่ออีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้า ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจ ทั้งผู้เบิ่งและก็ทั้งผู้ชมเบิดสุขุสุขคนบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ